ดาเนี่ย16ที หรือ10ที20ทีแล้วแต่ไม่เกิน20ทีนะ หรือเราจะบอกว่าโอเคเมื่อยแล้วพอแล้ว <laughs> ประมาณนี้ฮะเนี่ยแค่นี้แหละ หมดแล้ว มันไม่นั่นแหละมันไม่พอมันไม่ตุบแล้วมันไม่ตุบแล้วมันเริ่มแบบว่าคลายตัวแล้วมันเริ่มเปิดตัวแล้วรู้สึกมันลึกเข้ามาแล้วเราก็ค่อยๆจับเขากลับมานะฮะแล้วก็ขยับให้เข้าอีกหน่อยหนึ่งนะวิธีขยับที่ใช้วิธีมือเนี่ยนะฮะแค่บิดอย่างนี้ บิดมือนี้ไปด้านนี้ pin and stretch อีกอย่างหนึ่งนะเนี่ยแต่ไม่ต้องแรงเบาๆเพราะบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ไม่จำเป็นต้องใช้แรง ไม่ว่าจะนวดอะไรก็แล้วแต่บริเวณนี้ไม่ต้องใช้แรงเลย แค่แตะเบาๆก็ลึกละก็ดีทิชชู่ละนะฮะถ้ากดแรงเนี่ยมันจะบางคนรับไม่ได้ เบาๆก็ดีละเป็นไงรู้สึกดีไหม
ดี
โล่งทีนี้แค่ขยับมือเนี่ยนี่แค่ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ขยับมือเฉยๆแต่ว่านิ้วเนี่ยอยู่กับที่
ท่านี้ดีนะคะ
นะช่วยในการทำให้เลือดหมุนเวียนได้ดีขึ้น
สบาย
นะแล้วถ้าหากว่าเสร็จแล้วเราก็สามารถหยุดคาไว้แป๊บหนึ่งให้เขารีแลกซ์นิดนึงแล้วเราค่อยๆผ่อนออกมากลับไปทำเอง